สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมมา หลังจากที่เราติดค้างกันมานานนะครับ เพราะว่า damage ไม่พอเนาะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาลงหอคอยชั้น ร้อยสิบหกถึงร้อยยี่สิบ กันนะครับ แต่ว่า ผมจะเอามาให้ดูแค่ ร้อยยี่สิบ นะครับ เอาจริงๆคือความต่างอ่ะมันต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมันต่างกันแค่ เล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่า หลังจาก ร้อยสิบเก้า กับ ร้อยยี่สิบ เนี่ยมันจะมีอยู่เหมือนเป็นการหน่วง skill นะครับผมคือ ให้เราระวังตัวเป็นพิเศษ อย่าง ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด เนี่ย อันเนี้ยเวลาเราหลบ skill มาแล้วเราสามารถเข้าไปตีทำ damage ได้เลย แต่ เวลาเป็น ร้อยสิบเก้า กับ ร้อยยี่สิบ เนี่ย เราจะเข้าไปตีทันทีไม่ได้นะครับ เราต้องหน่วงเวลา สักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว จะพยายามอธิบาย skill แทบจะทุก skill ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันเนาะ เออแต่ผมไม่ได้ถ่าย ไอ้นี่มาวะไอ้ skill ข้างล่างอะว่ามันแบบ มีอะไรที่มันเพิ่ม skill นี้ทำอะไรได้นี้ทำอะไรได้แต่ก็ช่างมันละกันนะครับคือถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้หลบแบบนี้อะไรประมาณนี้แทนแล้วกันเนาะก็เหมือนที่เราเคยทำกันนั่นแหละ นะครับ โอเคไป เริ่มจาก Mastery นะครับผม Mastery เนี่ย เวลยี่สิบห้านะครับ ก็เป็นเอ่อ damage ทั้งหมดนะครับผมแต่ที่จริงอ่ะ ถ้าจะแนะนำจริงๆก็คือเอาเป็นพิสัยไกลก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตัวอื่นไม่ค่อยได้ทำ damage เท่าไหร่พวกสายโจมตีสายป้องกันเอ้ยไม่ใช่สายโจมตีดิ สายสนับสนุนสายป้องกันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี damage นะครับเราไปเพิ่มให้ พิสัยไกลก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ปรับอะไรนะผมก็เล่นแบบนี้แหละ อ่าแล้วก็ที่เลเวลห้าสิบนะครับผมจะเอาเป็นวงกว้างนะครับแน่นอนเราใช้ยอนฮีเนาะเราก็ต้องปรับเป็นวงกว้างนะครับ อ่าแล้วก็ codex นะครับผม codex ตอนนี้พลังโจมตี หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือ codex คร่าวๆนะถ้าจะให้ละเอียดจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ละเอียดจริงๆมันต้องมี พัฒนาอุปกรณ์นะครับนี่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อ่าแล้วก็ สมุดภาพสัตว์เลี้ยงนะครับ สมุดภาพสัตว์เลี้ยงผมได้สี่ร้อยอ่าแล้วก็มีพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไอ้ไอ้สมุดภาพสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเปิดสัตว์เลี้ยงได้เยอะขนาดไหนนะบางคนไม่ได้ตัวนี้บางคนไม่ได้ตัวนี้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันเพิ่มยากนะครับ ก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แต่อันที่เราพอที่จะทำได้ก็คือสมุดพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ อันเนี้ยแนะนำเลยนะครับผมถ้าคุณคุณลองเลื่อนหาดูแล้วคุณเจออันที่เป็นพลังโจมตีหรือเกี่ยวกับ damage ทั้งหลายนะครับเช่นความเสียหายขี้อะไรเงี้ยผมแนะนำให้คุณอัพตัวพวกนั้นก่อนนะครับ มันจะมีกลุ่มที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยอะ เห็นไหม พลังโจมตีบวกสามร้อยเนี่ย คุณแค่อัพตัวเนี้ยเวลแปดทั้งสามตัวแค่เนี้ยคุณได้พลังโจมตีเพิ่มมาแล้วสามร้อยอ่ะ นี่ก็พลังโจมตีสามร้อยนะครับ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับผม ก็เนี่ยแหละ อันเนี้ยสำคัญนะครับ พยายามหาหาดูเนาะเวลาจะอัพพลังโจมตีนะครับ อ่ะ แล้วก็พวกสมบัติพวกอะไรพวกนี้ก็ อ่าถ้าเรามีของเราก็ทำไปเลยนะครับ อย่างเนี้ย อันเนี้ยพวกไอ้ประเภทสนับสนุนประเภทเนี่ยอันเนี้ยผมผู้ใส่ไกลผมได้โจมตี หกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เราจะใช้นะครับผม อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับ แผนผมใช้เป็นโจมตีสามนะครับ เพราะว่าแผนนี้เป็นแผนใหม่ แล้วมันไม่กำหนดโลเนาะ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ที่จริงอัพไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ถูกลืมไปนะครับ เพิ่งเอากลับมาใช้นี่แหละเนาะ อ่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นเคลนะครับ ผมว่าเคลเนี่ย ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ รองลงมาก็คือโยลังนะครับผม แต่ผมแนะนำนะครับ คุณต้องไปอัพให้เป็นเลเวลแปดนะ ถ้าคุณไม่อัพเป็นเลเวลแปดเนี่ย ไอ้ passive เนี่ย cooldown เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับ มันทำให้คุณเสียเวลาเกินไป เนาะ บางทีเราจะใช้รอบที่สองเนี่ย เวลาเราก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ไปทำให้เวลแปดซะ ให้มันเหลือ หนึ่งร้อยสิบ วินะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็มี อ่า ไอรีนเทพเจ้านะครับ ไอรีนเทพเจ้าเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใส่ อ่า ลดเกรดนะครับผม ลดเกรด ultimate ทั้งสามอันเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไอรีนเนี่ยเคาะบอสนะครับ เพื่อขัดบอสเนาะ นอกจากเราจะใช้ mechanic ในการขัดแล้ว เราต้องใช้ตัวละครเราช่วยด้วยนะครับผม อ่า ในนี้ผมจะใส่เป็นไอรีนนะครับ แล้วก็พีเน่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าคุณเข้าไปตีไม่ทัน หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณลองเปลี่ยน เปลี่ยนประดับก็ได้นะครับผม เปลี่ยนไปใส่กับตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าไอ้พวก ไอ้พวกสองตัวเนี้ยมันอาจจะเสียเวลาในการฮิวไง แต่ว่าตัวที่เราคุมหลักๆมันเป็นไอรีนเนาะ เรายังแบบ ก็คือฝึกนิดนึง เราแรกๆเราอาจจะเออเออหน่อย แต่หลังเราก็จะทันนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็วานิซ่านะครับ วานิซ่าใส่เป็นเซตลด cooldown skill นะครับ มีเสื้อเกราะของ ผู้นำแห่งแสงด้วยนะครับ ผมเอามาเพิ่มพลังโจมตีให้ ตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุด ยกเว้นตัวเองนะครับ นั่นก็คือยอนฮีนั่นเอง อ่า แล้วก็ลดเกราะนะครับ สามชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มีออฟใหม่ด้วย อันนี้เอามาเพื่อเพิ่มความเสียหายล้วนๆเลยนะครับ ทุกอย่างเน้นโจมตีหมดนะครับผมแต่อันไหนใส่ลดเกราะก็ต้องใส่นะครับ อ่าแล้วก็พีเน่นะครับพีเน่ผม ใส่เป็นลดเกราะเหมือนกันนะครับเป็นจันทาเนาะอันนี้มันเป็น ไอ้ต่างหูแห่งเวลาที่ย้อนกลับนะครับอันนี้ก็เป็นจันจันทาสามชิ้น อ่าแล้วก็มีแรงกำลังติดไว้สักอันหนึ่งนะครับไว้ช่วย ไอรีนอีกแรงหนึ่งนะครับผมอ่ะแล้วก็ยอนฮีนะครับ ยอนฮีผม ลองทุกอย่างแล้วนะครับผมใส่เซตเนี้ยดีที่สุดนะครับ อ่าให้คุณติดต่างหูยอดมนุษย์ ไปอันหนึ่งนะครับผมเพื่อ เอาความเสียหายการโจมตีปกตินะครับผมเพราะว่าไอ้ความเสียหายการโจมตีปกติเนี่ยมันจำเป็นตรงที่ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยให้ยอนฮีเนี่ย skill สักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้คือที่ผมไม่ผ่านเพราะว่ามันต้องปิด skill ultimate อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าผมไม่ถนัดอะ่ะผมก็เลย ไม่ปิด skill ultimate แล้วกันปิดแค่บางช่วงที่เราต้องการจริงๆนะครับ อ่าแล้วก็มีสร้อยยอนฮีนะครับแล้วก็ออฟใหม่นะครับเป็นออฟไอรีน ก็คือออฟสร้อยไอรีนนั่นเองนะครับคือเหตุผลที่ผมทำสร้อยไอรีนเป็นออฟเพราะว่า มันจะได้ใช้คู่กับสร้อยยอนฮี ได้นะครับผมเราจะได้ทั้งพลังโจมตี ความเสียหายคิแล้วก็ได้ทั้ง damage skill หมู่ด้วยนะครับอ่าแล้วก็แหวนโคเซตนะครับ ผมลองเทียบระหว่างแหวนโคเซตกับแหวนคิแล้วนะครับผมผมมองว่า แหวนโคเซตเหมือนจะแรงกว่าอันนี้ก็ลองไปปรับปรับดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ตัวละครผมใส่เป็นเซตคิด้วยเนาะแล้วก็มีเกาะเทพเจ้านะครับผม เอาไว้เพิ่มความแรงอีกอ่าส่วนพีเน่ผมใส่เป็นเซตเพิ่มเวล skill นะครับเราต้องการ ให้พีเน่เนี่ยเพิ่ม critical เพิ่มอะไรพวกนี้ให้เต็มที่นะครับผมลดพลังป้องกันลดอะไรก็แล้วแต่ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับผม วิธีการเล่นไอรีนที่ถูกต้องนะครับก็คือปิด skill auto ของไอรีนซะนะครับแล้วก็เตรียมนะครับผม อ่าชั้นเนี้ยเราต้องเตรียมปิด ultimate ด้วยนะครับเตรียมปิด ultimate ของ ของอ่าตัวละครของเราด้วยนะครับของทีมเราด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยแม่งลีลาทั้งนั้นอะนะครับผม ตอนจังหวะที่เราจะต้องขัดบอสอะ เราอาจจะขัดไม่ทันนะครับถ้าเราไม่ปิด ultimate นะครับอาจจะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะอันนี้เรา มาเริ่มช็อตแรกกันก่อนนะครับก็คือกด skill กลาง เพื่อให้ไอรีน warp ไปอยู่หลังบอสนะครับหลังจากนั้นกด buff กดสัตว์เลี้ยงให้เต็มที่นะครับผมทำ damage ช่วงแรกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับช่วงแรกถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ อ่า มาแล้วนะครับ บอสจะตีประมาณสองทีนะ เนี่ยฟาดหนึ่งแล้วก็ฟาดสองมั้ง ฟาดสองนะครับ พอตีสองที จะมี skill ออกมาสุ่มนะครับ ถ้าได้ความชิงชังที่หลอมรวมนะครับ ให้คุณนะครับ เตรียมเลื่อนไอรีนเนี่ยเข้าไปหาแก๊งสามตัวนี้นะครับผม ก่อนที่ แบบสักถึงหมดคำว่าความเนี่ย คุณก็เลื่อนเดินเข้าไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันระเบิดนะ อันเนี้ยระเบิดปั๊บบึ้มแล้วครับ แล้วก็เอาออกนะครับ มันเพราะมันเป็นวงหลอกเฉยๆ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำ damage ได้ปกติเลยนะครับ อ่า เนี่ยบอสตีสองที แล้วก็จะมี skill สุ่มมานะครับ อ่ะ ถ้าคุณได้ skill เฉือนไม้กางเขนนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณโชคดีนะครับผม เพราะว่าไอเฉือนไม้กางเขนเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่กระจอกที่สุดแล้วของบอสตัวนี้นะครับ เราแค่เดินหลบเฉยๆพอนะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราทำ damage ได้ดีจริงๆ สังเกตว่ามันจะใกล้ ห้าสิบเปอร์แล้วนะครับผม ช่วงนี้ให้เราระวังนะครับผมว่า คือถ้ามัน ห้าสิบเปอร์เนี่ย มันจะเข้า phase phase แรกของบอสก็คือให้ขัดบอสแล้วนะครับ อันนี้ต้องระวังเลยถ้าขัดไม่ทันก็คือ ระเบิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันช่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเนาะ หลังจากนั้นก็อะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดนะครับ ถ้าถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ก็เละไปเลยนะครับ เพราะตอนแรกๆผมก็เละเหมือนกัน <laughs> โอเค อ่ะ ตีทำ damage กันไปนะครับ อ่า อ่า อันนี้ สี่สิบเก้า นะครับ เนี่ย พอขึ้น สี่สิบเก้า ปุ๊บ ผมรวมอัศวินรอเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวบอสนะครับ จะไปตรงกลางนะครับ ถ้าสมมุติมันเดินนะ มันจะกลับไปตรงกลางแล้วเตรียมไล่ ไล่หลอดม่วงๆนะครับ อ่ะ คุณจะสังเกตเห็นว่า บอสมันจะมีไอ้ field เนี้ยมันจะมีเสาสามเสานะครับผม ให้คุณ เตรียมวิ่งหาเสา นะครับผม เสาไหนก็ได้สักเสาหนึ่งนะครับ แล้ว อ่า แต่ว่าไอ้วิ่งหาเสาเนี่ย เราต้องหลบ skill บอสไปด้วยนะครับผม โดยที่ skill บอสเนี่ย มันจะเป็นวงในวงกลางแล้วก็วงนอกนะครับ แต่ว่า ไอ้สำคัญจริงๆก็คือวงในกับวงกลางนะครับ คือไอ้วงในเนี่ยเราต้องรีบวิ่งหาเสาให้ทันก่อนที่วงในมันจะระเบิด เพราะว่าถ้าเราวิ่งหาเสาไม่ทันวงในระเบิด ถ้าเราโดน skill วงในขึ้นมาเราก็จะติดหวาดกลัววิ่งไปไหนก็ไม่รู้คุมไม่ได้นะครับ ส่วนไอ้วงกลาง คือถ้าวงในระเบิดปุ๊บวงกลางมันจะออกมาทันทีนะครับ วงกลางเนี่ยพอเราเหยียบเสาแล้ว ระหว่างที่วงกลางกำลังไล่อยู่ เราต้องรีบเอาตัวละครของเรานะครับ วิ่งเข้ามาให้อยู่ในวง ให้อยู่ในวงใกล้ๆบอส แล้วก็เพื่อจะขัดบอสนะครับผม คือถ้าคุณโดนวงกลางวิ่งเข้าไม่ทัน ก็จะภาพเดียวกันเลยนะครับ ติดหวัดกลัววิ่งเตลิดหนีไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม เพราะฉะนั้นอันเนี้ย อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆ น่าจะได้อยู่นะครับ อันเนี้ย อันนี้ผมเตรียมเลยนะครับ เนี่ยพอเริ่มนะครับ พอเริ่ม พอมันเริ่มมีวงแรกขึ้นมา ผมวิ่งเข้าเสาเลย บึ้ม คุณสังเกตนะครับ เสามันจะบึ้ม พอเสาบึ้มเสร็จ หลอดม่วงบอสจะเหลือประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แล้วก็พร้อมวงกลางที่โผล่ออกมานะครับ อันเนี้ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ รีบเอาตัววิ่งเข้านะครับผม คือไม่อย่าไปเหยียบเสาแล้ววิ่งเข้าเลยนะ อันนี้คือพังนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าตอนที่เหยียบเสาเมื่อกี้วงแรกมันยังไม่เสร็จเลยนะครับ อันเนี้ยเรารอ ไปเหยียบปุ๊บทิ้งระยะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันก็จะมีวงกลางโผล่มาแล้วรีบเอาตัววิ่งเข้านะครับ อ่า วิ่งเข้าเสร็จ ปิด ultimate ด้วยนะครับ ไอ้ปิดปิด ultimate แล้วก็ตีขัดบอสนะครับ ผมแนะนำเลย ให้ปิด ultimate ตั้งแต่หลอดม่วงเข้าเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ ดูนะ ปุ๊บเนี่ยระหว่างที่รวมเนี้ยนะครับ พอเราวิ่งเข้าเสาปุ๊บ แนะนำเลยนะครับ ให้ปิด ultimate ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาปิดตอนนี้นะเออแต่ว่าคุณต้องระวังนะครับ ถ้ามาปิดก่อนที่จะตีเนี่ย บางทีมันอาจจะใช้ไอ้พวกนี้แล้วเราแค่ พลาดไปฮิตเดียวเราก็ตีไม่ทันแล้วนะครับ อ่ะหลังจากนั้นพอเราขัดบอสเสร็จนะครับผม ตัวนี้แหละผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นตัวที่มีปัญหาสำหรับหลายๆคนไปสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคง่ายๆเลยก็คือ เราจะให้สามตัวนี้ทิ้งระยะ ให้พอประมาณนะครับผมแล้วก็เล่นไอรีนตัวเดียวเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆถ้าเข้าใจแล้วจะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่า mechanic จะเหมือนพาร์ทมาเลยก็คือ จะตีธรรมดาก่อนแล้วก็ต่อด้วย skill แล้วก็ไปตีธรรมดาแล้วก็จะ skill พิเศษอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เราขัดเสร็จแล้วเนาะอ่ะเราก็มายืนตามตำแหน่งนะครับเนี่ยยืนตามตำแหน่งก็คือ ไอ้พวกนี้ยืนข้างหลัง ตัวแท้งยืนข้างหน้านะครับ อันนี้ผมเอารวมอัศวินออกด้วยนะ อ่ะ อันนี้คือความไอความชิงชังที่แผ่ขยาย เมื่อกี้มันเป็นอะไรความอะไรที่หลอมรวมใช่ไหม อันนั้นน่ะ เราต้อง เอาตัวไอรีนเนี่ยวิ่งเข้าหาเพื่อนก่อน แล้วค่อย วิ่งออกมา แต่อันเนี้ยนะครับ เราต้องเอาตัวเราเนี่ยวิ่งออกก่อนนะครับผมแล้วค่อยวิ่งมาหาเพื่อน แล้วคุณสังเกตนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ คือคือถ้าเป็นชั้นหนึ่งร้อยสิบหกถึงชั้นหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ย ไอ้ที่ตีนบอสเนี่ยมันจะไม่มีนะ วงที่ตีนบอสนะครับ มันจะมีแค่ วงที่เว้นเว้นไว้ของไอรีนเท่านั้นนะครับผม แต่พอเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะมีที่ตีนบอสด้วย แต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะครับ เราแค่ จะเข้าตีบอสได้ช้ากว่าเดิม ประมาณสักสามวิอะไรแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะมีเทคนิคหลบง่ายๆเลยก็คือ พอขึ้นความชิงชังที่แผ่ขยายแล้วนะครับ ให้เรา เอาไอรีนนะครับ วิ่งตามขอบเนี่ยนะครับ คุณคุณเห็น ขอบ skill ของบอสใช่ไหมให้คุณวิ่งตามขอบของบอสนะครับ เนี่ยผมผมจะเอามายืนประมาณนี้นะครับ แล้วรอให้พื้น รอบๆไอรีนเนี่ย มันมี skill บึ้มหลอกบึ้มมาก่อนนะครับผม หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือรวมอัศวิน แล้วก็ลากอัศวินนะครับ มาอยู่กับไอรีนข้างนอกนะครับผม อันนี้เนี่ยเห็นไหม อันนี้บึ้มเสร็จแล้วปุ๊บให้รวมอัศวินแล้วลากไอ้พวกนี้ออกมาด้วย อ่า หลังจากนั้นก็ปล่อยตีได้เลยนะครับ เพราะว่าวงนี้มัน มันแคบนะครับผมไอ้พวกนี้มันตี เลยวงอยู่แล้วอ่านี่เลยนะครับแล้วก็มาแทงที่เดิมบอสก็จะตีสองทีนะครับ อ้าวตีทีเดียวเว้ย <laughs> แล้วก็การจู่โจมอันไร้กาจอันเนี้ยจะออกมาทุกรอบนะครับ เมื่อกี้เป็น skill พิเศษเนาะอันนี้จะเป็น skill แบบตีทีนึงแล้วก็ต่อด้วยการจู่โจมอันไร้กาจการจู่โจมอันไร้กาจก็ให้หลบเลยนะครับ หลบเฉยๆธรรมดาเนี่ยแหละไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังก็คือ ตำแหน่งการยืนนะครับ อย่าไปยืนใกล้ๆกับตัว damage เราละกันนะครับ ไม่งั้นเราเสียเวลาในการทำ damage เนาะ คือเราต้องทำ damage ไอ้ตัวเนี้ยให้ ประมาณสักเกือบครึ่งหลอดเลยมั้งนะครับ แล้วมันจะวิ่งนะครับ เออ หลายๆคนอาจจะแบบมันต้องตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จริงมันไม่ต้องตายนะครับผม อ่ะนี่จู่โจมไร้กาจก็หลบนะครับ อ่ะแล้วบอสก็จะตีอีก ปุ๊บแล้วก็ skill พิเศษนะครับ อ่ะ ภูตผีชั่วพริบตานะครับผม อันเนี้ย skill เนี้ยจะมีสองแบบนะครับ คือ ถ้ามีคำว่าย้อนกลับนะครับผม ให้คุณวิ่งออกข้างนอกก่อน รวมอัศวินแล้ววิ่งออกข้างนอกก่อน แล้วก็ เข้ามาข้างในนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้มี ย้อนกลับอ่ะ มันจะมีอีกคำหนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว อันนั้นคุณต้องอยู่ข้างในก่อน แล้วค่อยออกข้างนอกนะครับ แต่ถ้ามีคำว่าย้อนกลับเนี่ย คุณต้องอยู่ข้างนอกแล้วเข้าข้างใน อ่ะก็รวมอัศวินวิ่งออกนอก แล้วก็วิ่งมาข้างในยืนที่เดิมแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะแล้วบอสก็จะตีธรรมดา แล้วก็ต่อด้วยไอ้ skill กลมๆนะครับจู่โจมอันไร้กาจแล้วก็หลบเหมือนเดิม อ่า หลังจากนั้น บอส อ่าถ้าเราทำเลือดบอสถึงขั้นแล้วนะครับผม บอสจะมี ขึ้นคำว่าเตรียมเดินทัพนะครับ พอคำว่าเตรียมเดินทัพขึ้นมานะครับผม ให้เราเอาไอรีนนะครับผม มายืนแท้งทางที่มีต้นเสาไว้นะครับเราต้องให้ไอตัวเนี้ย วิ่งใส่ต้นเสานะครับนี่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับพอเตรียมเดินทัพไล่หมดเนี่ย คุณดูเลือดนะมันเลือดแค่นี้เองนะครับ มันไม่ได้เยอะไม่ไม่ได้ทั้งทำ damage เยอะอะไรมากมายเนาะก็แค่นิดเดียวมันก็เตรียมเดินทัพแหละพอมันเดินทัพปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวมันจะมีทางเดินวิ่งนะครับเนี่ยเดินทัพมรณะมาเราก็รวมอัศวินนะครับ แล้วก็ลากไปยืนหน้าเสาอ่ายืนหน้าเสาอันนี้นะครับผมเรารอให้ ไอ้ลูกน้องบอสเนี่ยวิ่งชนเสาก่อน นะครับหลังจากวิ่งชนเสา มันจะกลับมาตรงกลางนะครับผมหลังจากที่มันกลับมาตรงกลางเนี่ย มันจะเหมือนพาร์ทมาเลยก็คือมี skill ข้างใน ตรงกลางแล้วก็ข้างนอกนะครับเราก็แค่วิ่งหาเสาเพื่อขัดแค่นั้นเอง อ่าแต่ยากอยู่มันจะมึนๆอ่าเนี่ยปุ๊บ พอมันวิ่งมาแล้วนะครับหลอดเริ่มขึ้นผมวิ่งเข้าใส่เสาเลย วิ่งปี๊บบึ้มนะครับอันนี้ผมรีบออกเลยนะครับมันยังไงก็ทันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ วงกลางนะครับมาอันนี้ผมปิด ultimate ด้วยนะอย่าลืมนะว่าวิ่งเข้าเสาปุ๊บเราต้องปิด ultimate ทุกครั้งนะครับ แล้วขัดเสร็จแล้วเราค่อยเปิดนะครับผมไม่งั้นไอ้พวกนี้มันลำกันโอ้โห กว่าจะขัดได้นะครับเสียเวลาชิบเป่งเลย อ่ะหลังจากนั้นปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็การทำเวลาที่ดีนะครับ คือถ้า damage คุณพอ คุณสังเกตเห็น cooldown สัตว์เลี้ยงไหม cooldown สัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะพอดีกับการขัดลูกน้องบอสเลยนะครับผม อ่ามันจะห่างกันนิดเดียว หนึ่งถึงสาม วินะครับแต่ว่าเนี่ยถ้า damage ดีมันจะทันพอดีเลยคือถ้าเราขัดลูกน้องเสร็จ ลูกน้องตายพัดมาฟื้นเรากด เราสามารถกด buff สัตว์เลี้ยงตีพัดมาต่อได้เลยนะครับ อ่าโอเค แล้วหลังจากเนี้ย พัดมาจะออก skill ทุก skill ที่เคยออกมานะครับผมแบบสุ่มนะ เออบางทีมันก็จะออกแบบไอ้นี่โอ้ถ้าออกเฉือนไม้กางเขนนี่คือคุณยิ้มหวานเลยสบายนะครับทำ damage ไปเลย ชิวๆบางทีไม่ออกเฉือนไม้กางเขนสองรอบติดนะชิวๆเลยอันนี้ตีธรรมดานะครับแล้วออก skill อะไรเดี๋ยวคอยดู ปุ๊บอ่ะ ภูตผีชั่วพริบตาหมุนเวียนนะครับ ไอ้พอภูตผีชั่วพริบตาเนี่ยถ้ามันเป็นย้อนกลับ เราจะต้องออกนอกก่อนแล้ววิ่งเข้าในใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหมุนเวียน เราให้เรายืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับยังไม่ต้องไปไหนนะครับ เดี๋ยวรวมอัศวินแล้วรอวิ่งหลังจากที่ถึงสักนอนหนูก็ได้นะครับผม นี่เตรียมละเตรียมวิ่งนะครับนี่ออกนอกนะครับ อ่าบอสจะเดินนะไม่เป็นไรช่างมันเราก็แทงตาม ตามโซนของเราตามปกตินะครับอันนี้พีเน่เขา ไม่รู้ไปห้าวยังไงนะไปยืนยืนในนั่นนะ อ่ะเฉือนไม้กางเขนนี่ชิวๆนะครับออกเฉือนไม้กางเขนนี่คือสบายเลย ยิ้มหวานนะครับผม อ่าโอเคอันนี้มั่นใจว่าทันแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเหลือสิบเจ็ดวิ อ่าความชิงชังที่แผ่ขยายเห็นไหม พอพอเป็นคำว่าแผ่ขยายเนี่ยให้เราวิ่งออกก่อนนะครับพัดมาก็เช่นกันนะครับพัดมาเขาจะมีวงที่เท้าเขาเหมือนกัน ให้เรายืนขอบขอบแล้วรอรอให้มีวงเล็กๆระเบิดก่อนแล้วเราค่อยรวมอัศวินนะครับ เดี๋ยวปุ๊บรวมอัศวินวิ่งออก เสร็จปุ๊บอ่าตีต่อเลยนะครับรีบทำ damage เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม โอ้เยอะเนาะรายละเอียดเยอะมากนะครับ <laughs> คือเอาง่ายๆเลย ช่วงที่พาร์ทมามันออก skill อ่ะ จะเรียกว่าไงอ่ะพาร์ทมามันออก skill เนี่ย มันจะตรงข้ามกันกับลูกน้องบอสออก skill ตอนแรกอ่ะพาร์ทมามันออก มันจะออก skill แบบ เออเราต้อง เราต้องยืนข้างในก่อนแล้วค่อยไปข้างนอกเราต้องวิ่งหาเพื่อนก่อนแล้วค่อยวิ่งออกอะไรเงี้ยแต่พอลูกน้อง ลูกน้องมา skill ของลูกน้องจะตรงข้ามกันนะครับอย่างเช่น skill สามทาง เราต้องอยู่ข้างนอกก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าข้างใน ไอ้ skill ที่เป็นวงกลมเนี่ยเราต้องวิ่งออกจากเพื่อนก่อนแล้วเราค่อยไปรวมเพื่อนมาที่หลัง แต่พอเราขัดลูกน้องเสร็จ นะครับพอเราขัดลูกน้องเสร็จแล้ว คราวนี้พาร์ทมามันจะเอามันจะสุ่มเลยว่ามันจะออกอะไรของลูกน้องก็ได้ของพาร์ทมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมแบบไม่กดหยุดนะโอ้โหมัน ยาวนะครับผมบอกเลยมหากาพย์จริงๆ <laughs> ชั้นนี้เพราะดองมานานด้วยแหละนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับมา ไปแบบไวๆเลยนะครับอ่ะฐานทัพผู้วายชนอันนี้ก็คือเรียกเสาออกมานะ อ่านี้เรากดตีบอสตีอะไรตามปกติเลยนะครับ อืม ทำ damage ช่วงแรกให้ได้ไวที่สุดนะครับผม อ่าความจริงจังที่หลอมรวมวิ่งเข้าใส่วิ่งออกนะครับ อ่า ดูจังหวะดีๆนะเวลาจะวิ่งเข้าใส่เวลาวิ่งออก แต่ที่ที่จริงเราวิ่งแช่ได้เลยนะครับผมบอสมันไม่เดินตามหรอกเพราะว่าบอสมันไล่อยู่ เฉิดไม้กางเขนมานี่ยิ้มหวานนะครับผมเฉิดไม้กางเขนไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเหลือห้าสิบแล้วนะครับอันเนี้ยห้าสิบแล้วเตรียมรวมอัศวินนะครับ ยืนรอหน้าเสาเลยก็ได้นะครับแล้วก็วิ่งใส่ แล้วก็รีบวิ่งเข้าด้วยนะครับผมปิด ultimate ด้วยนะแล้วก็ตีนะครับอ่าขัดทันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นลูกน้องจะออกมานะครับ เราก็อ่ายืนแท้งตาม step เลยนะครับอ่าความจริงจังที่แผ่ขยาย ให้เรารอวงเล็กก่อนนะครับแล้วก็รวมอัศวินออกนะ ผัดไปเรื่อยนะครับตีบอสไปไอ้ตีลูกน้องไปนะครับเนี่ยจู่โจมอะไรกาก็หลบนะครับเหมือนไอ้ อารมณ์เหมือนไอ้ผ่าเฉือนอะไรนั่นแหละนะ อ่ะพริบตาย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับก็คือต้องออกข้างนอกก่อนแล้วเข้าข้างใน อ่า แต่ถ้าเป็นไออะไรสักอย่างนะเนี่ยต้องเข้าข้างในก่อนแล้วออกข้างนอกนะ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้สิ อ่าจู่โจมอันตรายกาจนะครับ นี่หลบนะครับ หลังจากนั้นถ้ามีข้อความขึ้นนะครับ เตรียมเดินทัพนะครับ ให้คุณเอามาแท้งที่เสาให้ให้ลูกน้องวิ่งหาเสา หลังจากนั้นรวมอัศวินมารอหน้าเสานะครับ ลูกน้องเดินกลับปุ๊บ วิ่งใส่เสาเลยนะครับ บึ้มเนี่ยอย่าวิ่งเร็วเกินนะ ไม่งั้นคุณโดน skill ข้างในนะอ่าต้องให้พอดีพอดีนะครับ ช้าไปก็ไม่ได้ เร็วไปก็ไม่ดีนะครับผม อ่า ถ้า damage คุณทันนะครับ คุณจะได้กด buff สัตว์เลี้ยงอีกรอบหนึ่งตอนตีพัดมาพอดีนะครับ มันทำให้ damage คุณทันแน่นอนเถื่อนไม้กางเขนนี่ชิวๆนะครับผม หลบตามสไตล์เลยตาม step อ่า บอสตีสองครั้งนะครับ ตัวพริบตาหมุนเวียนอ่ะหมุนเวียนเรายืนข้างในก่อน แล้วค่อยออกข้างนอกนะครับผม อ่า เอาจริงๆผมว่าไอ้นั่นง่ายกว่า ไอ้แบบย้อนกลับมันง่ายกว่า ต้องออกออกก่อนแล้วค่อยเข้าง่ายกว่า เพราะเวลาเราเจออะไรแดงๆเราชอบวิ่งหนีถูกไหม อ่าเรียบร้อยครับ ก็สบายๆโอ้ยเหนื่อยนะอ่ะความชิงชังนะครับ ก็ให้มันแยกออกมาให้มันระเบิดก่อนแล้วเราค่อยรวมอัศวินเข้านะครับผม ตอนนี้เหลือเลือดร้อยกว่าสบายแล้วนะครับ เหลือสามวินะครับผมเกือบไม่ผ่านนะ ถ้าคุณอยากทำ damage ให้ได้ดีกว่านี้นะครับ แนะนำว่าให้ปิด ulti ทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็กดแค่สามตัวแรกพอ ส่วนยอนฮีปล่อยเป็นตีธรรมดาไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มัน ulti นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอโทษที่ทิ้งไว้นานด้วยนะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ผมเคยอ่าตั้งใจเล่นแล้วนะครับ มันมันไม่ผ่านจริงๆนะ ก็เลย เราก็เลยมารอ damage ให้มันทันแล้วกันนะเออถ้า damage มันทัน แล้วค่อยมาเล่นอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเอาจริงๆมันมันจบแล้วอ่ะเนี่ย คุณหอคอยชั้นง่าย ชั้นปกติต่อไปก็ต้องเป็นหอคอยยากแล้วปะเพราะตอนนี้มันร้อยยี่สิบหมดแล้วนะครับเหนื่อย <laughs> ก็ดีใจนะที่เราผ่านหอคอยกันสักทีนะครับ หลังจากที่ดองมานานนะครับ ตอนแรกผมกะว่าแบบ ตอนนั้นพลังมันเราอยู่สักหกแสนต้นๆเนาะมันแบบน่าจะผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่สุดท้ายโอ้โหแม่งทำ damage โคตรเยอะแล้วให้ผมแบบปิด ultimate ตลอดเวลา แล้วต้องมานั่ง กดแค่ไอรีนพีเน่อะไรเงี้ยโหผมแบบ อันนั้นมันยากเกินไปสำหรับผมนะ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เออ เราก็ไอ้นี่ไป อ่า แล้วก็ บอสตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ารอไปก่อนนะ โอ้โห ผมกำลังรีบปั้นของรีบทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ช่วงนี้มีอีเวนต์แผนที่ด้วยนะครับผม ใครที่ดองแผนที่ไว้เยอะๆเหมือนผมนะครับ ผมว่ามีหลายคนที่มีเยอะกว่าผมอะ่ะ ก็แนะนำนะครับผมว่า ฟาร์มซะนะครับ ฟาร์มแผนที่ซะนะครับ คุณจะฟาร์มระดับไหนก็เอาเลยนะครับ ตอนนี้มันคุ้มหมดแหละเนาะ เออ อ่า แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงบรรพกาลนะครับ ก็หนึ่งทับสองนะครับ ตอนนี้ ผมรอเล่นกิจกรรมให้ อ่า เนี่ย ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ arena ดิสองร้อยครั้งปะ ไหนวะ หมดแล้วเหรอ เออ นี่ไง นี่ไงสองร้อยครั้งนะครับ จะได้แดงบวก อีกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาผสมนะครับ แต่ว่าอีก โอ้โห มันยากมากเลยที่ผมจะได้เทพเจ้าอ่ะ มันต้องสามครั้งเนี่ย ฝันเลยนะครับ อีกนานเลยนะ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ใครที่รอมานาน ใครที่แบบชิงผ่านไปก่อนแล้วก็ สบายนะครับผม ใครที่ ยัง แบบว่าหาทางไม่เจอก็ ลองมาดูได้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ เพราะว่า เอาจริงๆก็ผมผมมองว่ามัน มันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ชั้นร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับ อารมณ์เหมือน ไอ้เบนเนี่ย แต่ไอ้เบนป่านนี้น่าจะผ่านกันสบายๆเนาะ วิ่งมั่วๆก็ผ่านได้อะไรเงี้ย เพราะว่าของเราเยอะแล้วไง แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ คือคุณพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีไม่ได้เลยนะครับ สมมติคุณพลาดไปนิดเดียว คือแบบยอนฮีคุณติดหวาดกลัวหรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันสามารถทำให้คุณแบบเกมพลิกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใคร damage เหลือๆ พลังต่อสู้ทีมเยอะๆ แต่ว่ายังไม่ เข้าใจ mechanic อะไรแบบนี้ก็โอ้โหผมว่าอันนี้ น่าจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมทำมา โอเค ยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมอาจจะเป็นรีวิว patch หรือเปล่า ไอตัวนี้เมื่อไหร่จะผ่านก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ สัตว์เลี้ยงบรรพกาลในผมแบบเพื่อนๆเริ่มได้กันแล้วนะครับ ผมก็เลย เดี๋ยวผมจะได้ลองแล้วว่าถ้าใช้สัตว์เลี้ยงบรรพกาลเนี่ยและปราบไอตัวนี้ผมจะปราบได้ไหมนะครับ โอเค ก็ไปแล้ว แค่นี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ